สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เดี๋ยวจะพาไปดูการ DIY ของ เหลือใช้ของอะไรต่างๆนะครับ เอามาทำประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายเลยครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ แต่ผมชอบวิธีนี้มากเลย มันบรรยากาศดี แล้วก็ชอบวิธีการคิด เนี่ยครับผม ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็น ไม้ที่เขาใส่ในพวก ลูกแก้ว ลูกกง ลูกกึงอะไรสักอย่าง แล้วก็มา DIY มา DIY มาใช้เป็น เอากระถางต้นไม้ใส่เข้าไป มันก็สวยงาม แล้วก็เอามานำมาเป็นไม้แขวน โอ้ยสุดยอดเลยครับ อันนี้ อยู่ใต้ร่มไม้ เนี่ยครับ แล้วต้นไม้เขาก็จะเป็น DIY ได้หลายอย่างเลย นี่เป็นพวก ตระกูลเศรษฐีเรือนนอก นี่ก็จะเป็นพวกผีเสื้อราตรี อ่า อะไรพวกนี้ครับ เศรษฐีเรือนใน เนี่ยครับผม นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น เป็น อะไรนะครับ ยังไงท่านผู้ชมที่รู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ อืม สุดยอดเลยครับ นี่เป็นส่วนของน้าเล็ก กิตนัยนะครับ ช่องน้าเล็กกิตนัย เนี่ยการปลูกต้นไม้เนี่ยมันมัน สามารถพลิกแพลงแล้วนี่ก็น่าจะเป็นพวกมันมือเสือมันม่วงมันอะไรแล้วแต่จะเรียกกันนะครับ เนี่ยแกก็ปลูกอะไรไว้มั่วๆหลายอย่าง นี่ข้างล่างสุดก็เป็นใบชะพู นี่ก็โบตัน นี่นี่นี่โบตัน หลายอย่าง เอามาประยุกต์นำมาใช้ โอ้โหแต่ถ้าเกิดคนไม่ชอบมันก็จะไม่ชอบนะครับ สำหรับคนที่มันชอบมันก็ เนี่ยคนชอบต้นไม้อันนี้แกก็เพาะอะไรไว้หลายอย่างเลย แต่ที่ชอบและสะดุดตาก็คือตัวนี้เลยครับผม เราไม่ใช่ว่าไปทิ้งแล้วก็ให้ปลวกกิน แต่นำมาใช้ประโยชน์ มันก็สวยงามนะครับ เนี่ยล้อยางที่ปาดเอายางในมากลับเล่นแล้วก็เอามาทำ เป็นไอ้นี่ได้หลายอย่าง เดี๋ยวจะมีการลักกันบ้างนี่ สุดยอดเลยครับ วิธีการคิด และนำเอามาใช้ ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็อยู่ในสิ่งที่แดดลำไร เป็นต้นไม้ที่แดดลำไรใต้ต้นมะม่วง อะไรอย่างนี้มันก็สวยงามครับผม แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลย มันปล่อยไปทิ้งก็เป็นขยะ แล้วก็จะพอกพูนขยะขึ้นมาเรื่อยๆ นี่เลยครับผม สายไฟก็เอามาทำเป็นสายมัด ตัวนี้ไม่ใช่สายไฟน่าจะเป็นสายเคเบิล นะครับ น่าจะเป็นสายเคเบิล สวยงามครับ สวยงาม ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากช่องนฤเกษนัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ พันกันไปพันกันมา มันก็มามีดอกมีอะไร นี่ครับ นี่มันไม่มี ไม้อะไรผุๆพังๆก็เอามา เอามาแขวนเอามาอะไร แล้วก็ดูสวยงาม นี่เขาหนวดฤาษีเขาฤาษีนี่ก็เอามาใช้ร่วมร่วมกัน อืม นี่ก็มีเอามะพร้าวหุ้มกระถางแล้วก็เป็นปลูกโหหญ้าได้อีก ก็สุดยอดครับ เผื่อเป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมนะครับผม ในการทำสวนป่า สวนผสม สวนอะไรของแกเนี่ย นี่ก็กล้วยไม้ เอากล้วยไม้อะไรมา เอาเฟิร์นต่างๆ เอาอะไรมาผสมผสานกัน อืม สวยงามครับผม โอ้โห นี่เป็นไง มี อ่า นี่เป็นกล้วยไม้ เอามาเป็นตอต้นไม้เก่าๆ เอามาทำ ตอให้กล้วยไม้ ได้เกาะได้ขึ้น มันก็สุดยอดเลยครับ นะครับ ปล่อยทิ้งปล่อยอะไรมันก็จะไม่เกิดประโยชน์ แล้วแกเอามาพันไว้ไม่ได้ว่าจะมี อ่า อะไรเขาเรียกกาบมะพร้าวหรืออะไรมาใส่ไว้แกก็ พันไว้ของแกลอยๆแกก็ใช้ได้เนี่ย เดี๋ยวค่อยดูมันจะติดหรือไม่ติดเดี๋ยว ว่างเฮียป๋องก็จะมาแอบถ่ายอีกทีนะครับ ช่วงนั้นเล็กกิจนายไม่อยู่ นะครับท่านผู้ชมว่าเฮ้ยเราปลูกในไอ้นี่เราเอากระถางมาแล้วก็เอาดินใส่เอาต้นไม้ใส่ แล้วก็ตั้งเป็นตออย่างนี้เราก็ปลูกกล้วยไม้ได้เห็นไหม เป็นไอเดียอีกอย่างหนึ่งเลยครับผม นี่ก็เช่นกันครับ เป็นกระป๋องถูพื้น ก็เอามาใส่ต้นไม้วาง บนขาตั้งโต๊ะอะไรสักอย่าง ก็สวยงาม การ DIY มันมีอะไรที่มันคิดว่าเราจะต้องทิ้งหรืออะไรที่ไม่มีประโยชน์แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ